ปกติเราจะแบบนัดถ่ายกันตอนเช้านะ แต่รอบนี้เราแบบเป็นเทปกลางคืน แล้วตอนนี้เวลา เรานัดกันไว้กับเพื่อนๆว่าวันนี้เราจะไป เที่ยวกลางคืนตอนเที่ยงคืนกัน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่า แล้วไปดูกันว่าวันนี้แบบจะสนุกแค่ไหน เจอกัน
เวลาเที่ยงคืนแบบนี้ Bangkok Story EP นี้จะพาไปเปิดมุมมองการเที่ยวกลางคืนแบบใหม่แบบสับที่หลายคนอาจไม่รู้
มาถึงข้าวสารแล้วจ้า
ไม่ได้มาจ้า ถิ่นเก่าเหรอ
ถิ่นเก่าถิ่นเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเอาจริงๆคือ ไม่ได้มานานแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ใช่
เอาจริงๆคือระดับโลกมาเที่ยวที่นี่กันค่ะประเทศไทย Thailand welcome
ข้าวสารมันยังรวมความเป็น street food รอบข้างไว้แบบสุดๆเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
โกหกปะเนี่ย
สิ่งนี้การ์ตูนชอบมาก
อะไร
หมูปลาร้า
อ้าว
มาข้าวสารต้องกินหมูปลาร้าไง
แม่บอกเลยเหรอ
แม่บอกเลยบอกเลย ไปแล้วเดี๋ยวไปกินดีกว่าแต่แซ่บจริงที่นี่หมูปลาร้า
อยากกินมากไปเดี๋ยวไปดูกัน
มันเป็นร้านที่ฉันแบบว่ากินเป็นประจำแล้วฉันก็จะพาพวกเธอไป
เลย
เลย
กินประจำเลยแล้ว
ถึงแล้วจ้าหมูปลาร้านี่
โอ้ดูดิทุกยดูความแบบผุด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 อ่ะ โอ้โหนัวมากทุกคน
เธอกินใช่ไหม
น้ำลายไหลอ่ะ
น้ำลายไหลอ่ะ
น้ำลายไหลเลยเหรอ อร่อยไหม
อร่อยปะอร่อยดีสิ่งที่อร่อยที่สุดคือปลาร้าอันนี้คุณพี่ทำปลาร้าเองเลยใช่ปะ
โอ้ย
อ๋อปรุงเอง
เฮ้ย เอ้า
เร็วๆอร่อยปะ
เร็วๆอะไรอร่อยมากเฮ้ยมันอยากกินมาเล่นกันน่ะ
ขอดมกลิ่น
อร่อย
ขอดมกลิ่นปลาร้าหน่อย
ดมดมดม
ปลาร้าดีอ่ะ
ปลาร้าดีเนาะ
ฉันให้เธอกินถึงเวลาตาเธอละ เป็นไง
เฮ้ย หมูนุ่ม หมูนุ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อน
อุ้ย
เช็ดเช็ด
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวหยิบให้หน่อย
มา เอามา
โอ้โหเสื้อผ้าเสื้อผ่อนไปหมดแล้ว โอ้ยเอาละดา1 2 3
เอาไก่
ไก่น่องไก่ โอ้โหปลา
นุ่ม
เอามาเลยค่ะ100 ไม้
พออิ่มท้องแล้ว แรงมาแล้วก็ต้องเดินย่อยหน่อยไหมทุกคน จากสตรีทฟู้ดถนนข้าวสาร เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อที่ตลาดสำเพ็ง เขาบอกว่าห่างจากที่นี่ประมาณ 4.5 กิโลเมตร และเป็นตลาดที่เขาบอกว่าจะคึกคักมากในช่วงตี 2และที่สำคัญของถูกมาก
เธออยากได้อะไร
อยากได้กิฟ
กิฟอะไร
กิฟแบบว่ากิฟตัวเล็กๆ แต่ว่าติดได้เยอะอะรอบหัว
อันนี้เธอซื้อกิฟให้การ์ตูนเหรอ
ไม่
ซื้อให้ตัวเอง
อ๋อซื้อให้ตัวเอง
อันนี้20ค่ะ
อะไร20ถูกมากต้องซื้อสัก100 อัน
แต่ถ้าเราซื้อ
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก
ใช่
12ที่ว่าที่ละ10
อ๋อ โอ้ยเหมาะ นั่นตัวแม่หรือเปล่าเนี่ย
จะบอกว่าน้องคนนี้กำลังมาเพราะอะไรรู้ปะที่จริงฉันมีอยู่แล้วสีหนึ่งก็คือแม่ชมมาติด
ปกติมาซื้อที่นี่บ่อยไหมคะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็แบบ
เลิศเนาะเออคนเราต้องแบบตามแม่ชมไงชีวิตคนเราต้องแบบมีแม่ชมเป็นเล็บไหนลองเต้นเมลอนดิเมลอนเอ้าเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอน อันไหน twerk twerk เอ้ย twerk twerk การ์ตูนเช็คบิลค่ะ หมดไปประมาณ 200,000 กว่าบาท
ที่นี่นะคะเปิดทุกวันเวลาเลยตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงเช้าเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะขายจำพวก gift shop สินค้าแฟชั่นรองเท้ากระเป๋า และที่สำคัญราคาถูกกว่าตอนกลางวันอีกด้วยนะ และคือมากลางคืนแบบนี้หายห่วงเรื่องความปลอดภัยแน่นอน เพราะทุกซอกซอยสว่าง ทุกมุมมีกล้อง CCTV เดินได้ช้อปปิ้งได้แบบเพลินๆเลย
แกฉันได้แบบ ยาดมอ่ะทุกคนน่ารักมาก เป็นยาดมที่แบบ ปุ๊กปิ๊กอ่ะ อุ้ยลาบูบู โอ้ยฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอ Pop Mart อยู่ที่นี่ งง
ที่มันสวรรค์ของฉันเลยนะเนี่ย
ใช่เธอต้องเหมาเขาแล้วล่ะทั้งร้านบอกเลย กำลังเป็นกระแสนะคะ
แต่ฉันจะไม่จบแค่นี้
มีลาบูบูมี Crybaby
ฮิโรโนะ
มีฮิโรโนะ
มีสกาแพนด้า
สกาแพนด้าก็คือ
มีเสือที่เธอชอบ
ใช่หน้าเธอเหมือนลาบูบูเหมือนกันนะลองเอาหน้ามาเที่ยวลาบูบูดิ <laughs> หน้าเหมือนลาบูบู
ตั้งแต่มาเดินชอบร้านนี้ที่สุดแล้ว อันนี้นะชอบอันนี้ที่สุดเลย มันนึบ อันนี้องุ่นเคียวโฮ มันส่วนมากเวลาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะไม่ขายเป็นแพ็คอย่างนี้เว้ยแต่อันนี้ขายเป็นแพ็ค
หลังจากที่เราละลายไปกับการช้อปปิ้งที่ตลาดสำเพ็งเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่างออกไปอีก 3.8 กิโลเมตรเท่านั้น เราจะพาทุกคนไปทำบุญตอนตี 4กัน อันนี้คือต้องบอกเลยว่าน้อยคนนะที่รู้ว่าเราสามารถทำบุญตอนกลางคืนได้ พิกัดคือวัดหัวลำโพงค่ะ ไปกันเลย
หนูต้องไหว้ตรงไหนก่อน
หนูต้องไหว้ตรงไหน
มีพ่อทันใจ
อ๋อมีหลวงพ่อทันใจ
แล้วก็หลวงพ่อโต
แล้วก็หลวงพ่อโต
มีทุกศาสนา ที่หนูอยากไหว้
คนนะ6 โมงเช้า
เฮ้โคก
นี่
เจอแล้วคาถาบูชา นี่เขาก็จะมีแบบเทพเจ้าไฉซิงเอียะนี่เกี่ยวกับเงินทอง
จริงๆเขามีเยอะมากนะที่เนี่ยคือใครจะมา นอกจากแบบพุทธฮินดูแล้วก็จะมีแบบพุทธจีนด้วยอ่ะทุกคนมาดูกัน
เป็นท้าวจตุคามรามเทพ พระเจ้าฮกลกซิ่วนี่ฮกลกซิ่วครบ
ทุกคนขอได้เลยเดี๋ยวฉันขอตัวไปขอบ้าง
นี่การ์ตูนก็กำลัง ไหว้องค์พระพิฆเนศอยู่นะคะ บอกเลยว่าวัดหัวลำโพงครบจบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่มาตัวเปล่าแล้วไม่ได้มี
เครื่องไหว้
เครื่องไหว้ก็สามารถมาบูชาที่นี่ แล้วก็มาไหว้ที่นี่ได้เลย
อีกจุดหนึ่งที่มันเป็นเหมือนไฮไลท์ของที่วัดหัวลำโพงเลยคือการทำบุญลงศพนะคะ จุดที่ตั้งของมูลนิธิ ร่วมกตัญญูด้วย ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ส่งบุญเยอะมากด้วย ไปดูกัน
สิ่งแรกที่มาถึงก็คือพกเงินนะคะ แล้วก็ ไปที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุล กรอกอะไรทุกอย่าง แล้วก็เขียนจำนวนเงินที่เราจะต้องการใส่บริจาคเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวไปกัน
สีชมพูติดโลงก่อนเลยค่ะ
อ๋อสีชมพูก็คือติดโลง แล้วก็อันนี้
อธิษฐานว่าน้องทำบุญให้ใครแล้วก็อธิษฐาน
ค่ะ แล้วก็ไปเผาอ๋อ ขอบคุณค่ะ เสร็จภารกิจวันนี้
ภารกิจ
เช้าพอดี
แบบว่า เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
อิ่มบุญไง
อิ่มบุญ
ก็คือปกติเราจะแบบไม่ค่อยได้ตื่นมาทำบุญตอนเช้าแต่อันนี้ก็คือทำบุญเช้าเหมือนกันแต่เป็นเช้าที่ยังไม่ได้นอน
พลอยเคยได้ยินนะคะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล พอวันนี้ได้มาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศกับเพื่อนๆ ก็เข้าใจเลยค่ะ ว่านักท่องเที่ยวก็ยังคงมีทุกๆที่ และยังมีคนอีกมากมายเลยที่ทำงานกันตอนกลางคืน ไม่แพ้กับตอนกลางวันเลยค่ะ อย่างพี่ๆพนักงานกวาดถนนของกทมที่ตี 4แบบนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้ว แต่เรานี่สิยังไม่ได้นอนเลย
ในวันนี้ขอพูดก่อนละกัน สิ่งที่ได้ก็คือรู้ว่าเที่ยวกลางคืนในกรุงเทพผมปลอดภัย
อ๋อเออใช่ เรามาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ดูว่าเออจริงๆกรุงเทพกลางคืนอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวเลยถูกพื้นที่ที่เราไปเหมือนเรามาเหมือนมาแบบช่วยยืนยันอะว่าเอ้ยมันมีไฟส่องสว่างนะ มันมีคนพลุกพล่านนะ มันมีการจราจรที่มันยังเกิดขึ้นอยู่อ่ะในพื้นที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
และอีกอย่างหนึ่งไม่ร้อนค่ะ
ก็ร้อนอยู่แต่ก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
ไม่ปกติเธอจะเจอแสงแดดอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
หน้าหยา อันนี้หน้าไม่หยาแต่ว่า
หยา หยาอยู่
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า Bangkok Story จะไปที่ไหนอีกต้องติดตามกันนะจ๊ะ แล้ววันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย